Lagging, can't compete.
You go, go, go. I'm left unread,
จะจ่ายแพงกว่าทำไมคะ ถ้าได้คุณภาพเดียวกันเป๊ะ วันนี้มาเปิดใจกับเครื่องตัดหญ้าไร้สายตัวนี้ค่ะ บอกกันตรงๆเลยนะ น้องเป็นงาน โอ อี เอ็ม จากโรงงานเดียวกับแบรนด์ดัง แค่วางขายแบบไม่ตีตราแบรนด์ ราคาก็เลยถูกลงเยอะมาก แต่วัสดุข้างใน มอเตอร์ สายการผลิต เหมือนกันทุกอย่าง มั่นใจได้เลย สเปคจัดเต็ม สามพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ แบต สามสิบหกV ให้มาถึง สอง ก้อน น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดแปด โล ผู้หญิงถือตัดมือเดียวสบายๆ ที่สำคัญ ร้านนี้กล้าการันตี รับประกันยาวๆ ห้า ปี ของดีราคาจริงใจแบบนี้ ฉลาดเลือกต้องจัดแล้วค่ะ
You go, go, go.
I'm left unread, feeling low, low, low. I lost my head. You let me joy, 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 then say goodbye. Always gone before the sky.
You go, go, go. Don't say no. I can't rewind. I just.